แต่ขอความเป็นธรรมนะฮะผมขอความเป็นธรรมเพราะตอนนี้เด็กนักเรียนลำบากจริงๆนะฮะนะ แล้วเรื่องเงินเรื่องทุจริตในโรงเรียนเนี่ยท่านทำไปอ่ะท่านสงสารเด็กบ้างหรือเปล่านะฮะ ท่านไม่ไม่ละอายบ้างเหรอท่านโกงกินโรงเรียนไปเนี่ย ผมมีหลักฐานหมดนะครับท่าน นะ ท่านผู้ว่า ท่านพ่อเมืองช่วยมาจัดการด้วยเถอะครับผมขอร้องนะฮะ ผมอยากเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับท่าน นะ ผมไม่ขายร้อยห้าสิบเนี่ยได้มากน้อยมาขายได้ไงสองร้อยหกสิบเก้าบาทครับท่าน
ก็ว่ากันต่อไป ก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนตามกระบวนการนะครับในการสอบสวนวินัยสอบสวนอะไรเพื่อที่จะลงโทษต่อไป นะครับอันนี้ก็ขอเวลาให้คณะกรรมการเนี่ยได้เป็นดำเนินการ
ขออนุญาตค่ะ
นะครับภายในสิบห้าวัน
ขออนุญาตค่ะเอ่ออยากจะทราบว่าในกรณีที่ผอ เอ่อสนิทกับนักการเมืองชื่อดังในจังหวัดสระแก้วจะมีผลต่อกรณีนี้ไหมคะ
คือไม่มีผลแล้วครับมันไม่เกี่ยวข้องกันนะฮะอันนี้เป็นพฤติการพฤติกรรมที่พวกเราได้สอบถามมาในหนังสือในฉบับนี้จริงๆอ่านแล้วนะครับว่าเขามีความผิดอย่างนี้ก็จะไป สอบสวนให้ข้อเท็จจริงปรากฏขึ้นมานะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องสนิทอะไรกับใคร